กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นารีพระเครื่องเป็นพระบ้านพระเหมานะคะ พี่ๆสนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 หรือ แอด ID Line มาที่เบอร์ 0638824958 นะคะ ทางเรามีบริการเก็บฟรีปลายทางให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ มาเริ่มกันที่องค์ที่1เลยค่ะ เป็นการไม่เสียเวลาของพี่ๆนะคะ องค์ที่1ค่ะนี่เลยค่ะพี่ หลวงพ่อสุดค่ะ หลวงพ่อสุดนะคะ ปี17นะคะ2517นะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ นี่พี่ๆปี2517นะคะ นี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่300 บาทลำดับที่1ค่ะ300 บาทลำดับที่1นะคะ นี่ด้านหน้านะพี่ๆนะ มาพร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะพี่เลี่ยมกรอบมาแล้วนะ ด้านหลังค่ะมีห่วงอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ อะไรพร้อมนะคะ มีห่วงพร้อมนะคะ นี่นะคะ พี่ อยู่เก็บไว้ด้านหลังเลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาทนะคะ นี่นะพี่ๆ300 บาทนะคะ300 บาทนี่จานด้านหลังนะคะ พี่ๆนี่นะคะ ห่วงนะคะ สวยๆเลยนะ300 บาทนะคะ300 บาทนะคะ นี่ห่วงให้ด้วยนะ นี่นะคะอะไรครบนะคะ เหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ พี่300 บาทนะคะ นี่นะคะลำดับที่1ค่ะ หลวงปู่สุดค่ะ หลวงปู่สุดนะคะ นี่นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะ 0638824958 นะคะ นี่นะคะพี่ๆลำดับถัดมาลำดับที่2ค่ะพี่ๆลำดับที่2นะคะนี่ค่ะ เหรียญจอมสุรินทร์นะคะเหรียญจอมสุรินทร์นะคะพี่ๆเหรียญจอมสุรินทร์นะคะนี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ300 บาทค่ะ300 บาทลำดับที่2ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่ค่ะ เป็นที่ระลึกสร้างเมื่องานประจำปีนะคะ ปี2513นะคะ2513นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ300 บาทค่ะ พี่ๆ300 บาทนะคะ นี่นะคะเหรียญจอมสุรินทร์นะคะเหรียญจอมสุรินทร์นะคะ300 บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 ลำดับที่2นะคะเหรียญจอมสุรินทร์นะคะ นี่นะคะ พี่ๆ300 บาทค่ะ300 บาทนะคะ นี่นะด้านหลังนะคะ พี่นี่นะคะ นี่ด้านหน้านะคะ พี่ด้านหน้านะคะ นี่นะคะ พี่ๆเหรียญจอมสุรินทร์นะคะ พี่นี่นะคะถ้าไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะคะ นี่นะคะพี่ๆลำดับถัดมาค่ะลำดับถัดมานะคะ นี่ค่ะพี่ หลวงปู่สวงนะคะเทวดาเดินดินค่ะ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินลำดับที่3นะคะ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะคะลำดับที่3นะคะ นี่นะคะพี่ รุ่นที่1นะคะ รุ่นที่1นะคะพี่ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 ลำดับที่3นะคะ นี่นะคะพี่หลวงปู่สวนเทวดาเดินดินนะคะลำดับที่3นะคะลำดับที่3นะคะนี่นะคะพี่ๆ นี่นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะนี่นะคะ เทวดาเดินดินนะคะหลวงปู่สวงนะคะเทวดาเดินดินนะคะ ลำดับที่3นะคะลำดับที่3 300 บาทค่ะพี่ๆ300 บาทนะคะท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะ นี่นะคะลำดับถัดมาค่ะลำดับถัดมานะคะ นี่นะคะพี่ๆหลวงพ่อพระครูรอดนะคะพระครูรอดนะคะพระครูรอดนะคะ เนี่ยค่ะเหรียญพระอาจารย์รอดนั่นเองนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะมาพร้อมกรอบนะพี่ก็ไปพร้อมกรอบนี่เลยค่ะพี่ๆ300 บาทเช่นเดียวกันค่ะ300 บาทเช่นเดียวกันค่ะลำดับที่เท่าไหร่คะลำดับที่4ค่ะพี่ๆลำดับที่4นะคะนี่ด้านหลังนะพี่ๆ300 บาทนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ300 บาทนะพี่ๆลำดับที่4นะคะนี่ด้านหลังนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะ พระครูรอดนะคะนี่นะคะด้านหน้านะคะนี่300 บาทนะคะ300 บาทนะคะ นี่ค่ะ ลำดับที่4นะคะถัดเหรียญถัดมาค่ะนี่เลยค่ะ เหรียญ25ทศวรรษนะคะพระลีลา25ทศวรรษนะคะนี่นะคะพี่ๆ300 บาทค่ะลำดับที่5นะคะ300 บาท ลำดับที่5นะคะอย่างนี้นะคะมาพร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ ไม่มีสับเปลี่ยนนะพี่นะ300 บาทนะคะพี่ๆนี่นะคะ300 บาทนะคะด้านหลังนะคะจานสวยๆอย่างนี้เลยนะ300 บาทนะคะเหรียญ25ทศวรรษนะคะพระลีลา25ทศวรรษนะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะพี่ๆลำดับที่5นะคะลำดับที่5นะนี่ด้านหลังนะพี่ๆนะสวยๆอย่างนี้เลยนะนี่ด้านหน้านะคะมาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบแน่นอนเลยค่ะนี่นะคะลำดับที่5นะคะลำดับที่5ค่ะลำดับถัดมานะคะลำดับถัดมานะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อพัดค่ะหลวงพ่อพัดค่ะนี่นะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะคะพี่ ลำดับที่6นะคะเหรียญหลวงพ่อพัดปี2563นะคะพี่ๆนี่นะคะพี่กรอบสวยๆอย่างนี้นะเลยนะคะพี่ๆนะ300 บาทนะคะพี่ๆ300 บาทนะคะนี่นะคะพร้อมใช้แน่นอนค่ะ300 บาทนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะนี่ด้านหลังนะคะ300 บาทลำดับที่6ลำดับที่6ค่ะลำดับที่6นะคะนี่นะคะพี่ท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะนี่นะคะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่300 บาทค่ะ300 บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ300 บาทนะคะพี่ๆ300 บาทนะคะ ลำดับถัดมาค่ะพี่ๆลำดับถัดมาค่ะ เหรียญปิดตาพังพระการนะคะเหรียญปิดตาพังพระการนะคะนี่นะคะพี่ๆ สร้างในปี2530ค่ะพี่2530จังหวัดพัทลุงนะคะนี่นะคะเหรียญปิดตาพังพระการนะคะพี่ๆ นี่นะคะพี่ๆเหรียญปิดตาพังพระการนะพี่ๆนี่นะคะเหรียญทองอร่ามนี้จะสวยๆเลยนะ300 บาทค่ะ300 บาทนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะนี่นะคะพี่ <coughs> นี่นะคะพี่ๆ300 บาทค่ะ300 บาทนี่ด้านหน้านะพี่ๆนี่นะคะเล่นแสงเงาๆอย่างนี้เลยนะ300 บาทค่ะนี่ด้านหลังนะคะพี่ๆเหรียญปิดตาพังพระการนะคะปีสร้างปี2530นะคะสร้างปี2530นะคะเหรียญปิดตาพังพระการนะคะ นี่นะคะพี่ๆ300 บาทค่ะ300 บาทลำดับที่7นะคะลำดับที่7นะคะพี่ๆเหรียญปิดตาพังพระการลำดับที่7นะคะลำดับที่7นะคะนี่นะคะพี่ๆ สร้างปี2530นะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958นะคะนี่นะคะพี่นะนี่ด้านข้างนะคะนี่ด้านหลังนะคะพี่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะ300 บาทนะคะพี่300 บาทค่ะ องค์ถัดมาค่ะองค์ถัดมานะคะสักครู่นะคะ องค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะ เหรียญยอดธงค่ะหลวงพ่อคูณค่ะเหรียญยอดธงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ นี่นะคะสร้างในปี2538นะคะสร้างในปี2538นะพี่นะนี่นะพี่นะ300 บาทค่ะพี่นี่นะคะ พระยอดธงนะคะพระยอดธงนะคะหลวงพ่อคูณนะคะนี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะ นี่ด้านหลังนะพี่นะ นี่นะ300 บาทนะคะ300 บาทนะคะนี่ด้านนี้นะคะ ด้านข้างนะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะ300 บาทนะพี่ๆ300 บาทลำดับที่8ค่ะลำดับที่8นะคะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958นะคะนี่นะคะพี่ๆ300 บาทค่ะ300 บาทนะคะถ้าท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะนี่นะคะพี่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะ ลำดับถัดมาค่ะลำดับถัดมานะคะ ลำดับถัดมาค่ะนี่ค่ะ แหวนหลวงปู่หมุนค่ะแหวนหลวงปู่หมุนอายุครบ105 ปีนะคะนี่นะคะมาแหวนเลยนะคะมาพร้อมกล่องนะคะพี่จังหวัด ศรีสะเกษวัดบ้านจานนะคะพี่ๆนะคะเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะอย่างนี้นะคะพี่นะ300 บาทค่ะลำดับที่9นะคะลำดับที่9นะคะอายุครบ105 ปีนะคะพี่ๆนี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะ300 บาทนะคะนี่นะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนี่เห็นไหม เห็นไหมคะพี่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะด้านในนะคะ มาพร้อมกล่องนะคะ ไปพร้อมกล่องค่ะพี่ขาไม่ต้องห่วงเลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาทเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะอายุครบ105 ปีนะคะอายุครบ105 ปีค่ะลำดับที่9นะคะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะที่เบอร์ 0638824958 นะคะลำดับที่9นะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะนี่นะคะพี่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะ ลำดับถัดมาค่ะลำดับถัดมานะคะ ลำดับถัดมานะพี่ๆลำดับที่10ลำดับสุดท้ายของวันค่ะพี่ๆนี่ค่ะพี่ๆ พระร่วงรางปืนค่ะพระร่วงรางปืนนะคะนี่นะคะพี่ๆ พระร่วงรางปืนค่ะ300 บาทค่ะลำดับที่10ค่ะลำดับที่10ของวันลำดับสุดท้ายของวันนะพี่ๆพระร่วงรางปืนนะคะนี่นะคะ300 บาทค่ะพี่ๆ300 บาทถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะนี่นะคะพระร่วงรางปืนนะคะพี่ๆพระร่วงรางปืนนะนี่นะคะมาพร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะ300 บาทค่ะพี่ขา300 บาทนะพี่ด้านหลังนะคะพี่ นะพี่ น้องส่องกล้องไม่เก่งนะคะก็เลยไม่ได้ส่องให้พี่ๆดูนะ300 บาทนะคะ300 บาทนะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะนี่นะคะกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ300 บาทนะพี่ๆ300 บาทพระร่วงรางปืนนะคะลำดับที่10นะคะ วันนี้นะคะ EP ที่9ของนารีพระเครื่องนะคะเป็นพระบ้านพระเหมานะคะถ้าสนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 หรือแอด ID ไลน์มาที่เบอร์ 0638824958 นะคะ ทางเรามีบริการเก็บฟรีปลายทางให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะเป็น EP ที่9แล้วนะพี่ๆถ้าท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ